ราะเราก็เริ่มเห็น product กันคร่าวๆที่เรามาดูกันบ้างดีกว่า มันดูสวยหรูมากแต่ว่าเกิดอะไรขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ โทษทีตัดตกนิดนึง ในช่วงที่ผ่านมาค่ะงบกำไรขาดทุนถ้าเรามองเป็นตามปีเนาะ ปี 2020 ค่ะ จะอยู่ด้านล่างนี่นะคะขวามือก็คือมีรายได้ 174 ล้านแต่ว่าขาดทุนที่ 6.15 ล้านบาท มันย้อนกลับไปปี
ครับ
19 ค่ะก็ขาดทุนที่ 1.17 ล้านบาทเนาะแต่ปีก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นในปี 18 หรือว่า 17 เนี่ยก็เรียกว่ายังมีกำไรที่ดีอยู่สาเหตุหนึ่งเนี่ย ก็ต้องบอกว่ากระทบจากโควิดด้วยแน่นอน ไม่ว่าธุรกิจเล็กหรือธุรกิจใหญ่แค่ไหนโควิดมากระทบแน่นอนเพราะว่า เขาเป็นผู้ผลิตด้านบน เวลาที่ผู้ผลิตอื่นๆหรือผู้ใช้บริการที่รอใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ค่ะได้รับผลกระทบมันก็ส่งกระทบมาจนถึงตัวเขาด้วยแน่นอนนั่นคืออย่างแรกนะคะอย่างที่สองก็คือว่าด้วยเขาเป็นสินค้าที่ ผูกกับราคาตลาดโลกเนาะ มันก็มีขึ้นมีลงตามปกตินะคะมันก็เลยเห็นตัวเลขขาดทุน2ปีติดกันนะคะแต่ว่า มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโครงสร้างรายได้ของเขาเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เราเห็นภาพรวมไปแล้วเนาะว่าขาดทุนมา2ปีติดแต่โครงสร้างรายได้ค่ะปี 61 62 63 ธุรกิจปิโตรเลียมนะคะของ irpc เนาะ ถ้าเทียบกันมาเนี่ยปิโตรเลียมปิโตรเคมีแล้วก็ธุรกิจอื่นๆ 61 62 63 ก็เรียกว่าถึงมันจะมีแนวโน้มที่ลดลงแต่มันก็ไม่ได้ดูแย่มากนักนะคะมันก็ยังเป็นไปตามกลไกของมันอยู่ งั้นพอเรามาดูเป็นรายไตรมาสค่ะ
ครับ
เรามาดูรายไตรมาสเนี่ยจะเห็นเลยว่าไตรมาส 2 ของปีนี้ไตรมาส 2 ของ 2021 นะคะกำไรเริ่มมาแล้ว ที่ 4.57 ล้านบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าสถานการณ์หลายๆอย่าง ในภาพรวมเนาะเศรษฐกิจรวมของโลกเนี่ยมันเริ่มกลับมา ในขณะเดียวกันความต้องการการใช้พลังงานต่างๆก็เริ่มกลับมาราคาหลายๆอย่างก็เริ่มดีขึ้นส่วนต่างจาก การกลั่นของเขาก็ดีขึ้นทำให้เขามีรายได้เริ่มกลับเป็นบวกขึ้นมาและ เป็นไปได้ที่จริงอยากจะพูดว่าและปีนี้แหละค่ะอยากจะพูดชัดเจนเลยว่าและปีนี้ เขาก็จะพลิกกลับมา มีกำไรอีกครั้งหนึ่งใช่ค่ะ
ทำกำไร อืม
เรียกได้ว่าการขาดทุน2ปีก่อนหน้านั้นไม่ใช่เพราะธุรกิจมีปัญหาแต่มันมีปัจจัยเกิดขึ้นบางส่วนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นแต่โดยตัวโครงสร้างธุรกิจแล้วเนี่ยยังไปต่อได้ไม่ได้แปลว่าคนเปลี่ยนไม่ใช้พลังงานพวกนี้แล้วไม่ใช่เลยนะคะ
ครับ
นั้นนี่คือสิ่งที่เอามาคุยกันวันนี้เพราะฉะนั้นในมุมมองของนักวิเคราะห์บ้างค่ะ นักวิเคราะห์มองว่า ปีนี้ปี 64 กำไรจะขึ้นเป็น 1.6 หมื่นล้านบาท พลิกจากขาดทุนเห็นไหมพลิกจากขาดทุนเป็นกำไรแล้วนะคะ จากการที่
โอ้กำไรเยอะด้วยเนาะ
ใช่ เริ่มมาแล้ว เพราะว่ามันมีกำไรส่วนต่างที่พุ่งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ margin ของปิโตรเคมีที่สูงขึ้นด้วย
อือฮึ
อย่างที่เรารู้ข่าวกันแหละ ว่าตอนนี้หลายๆอย่างมันขึ้นหมดเลยนะคะ และแนะนำให้ซื้อเขาอันนี้นักวิเคราะห์แนะนำนะ
อือฮึ
ไม่ได้แนะนำเอง
ครับ
อันนี้จากบทวิเคราะห์นักวิเคราะห์มองว่าเป้าของ
ครับ อือฮึ
irpc อยู่ที่ 5.80 บาทค่ะ ซึ่งวันนี้เห็นแวบๆน่าจะอยู่ประมาณ
อือฮึ
4 บาท 12 สตางค์มั้ง
อือฮึครับ
ก็
ครับหย่อนๆครับ
margin ก็เยอะอยู่เยอะอยู่ ประมาณ 10 บาทกว่านะคะงั้น ถ้าแบ่งเป็น 2 ส่วนในมุมแก้วนะ เดี๋ยวกราฟต้องฝากคุณเจอีกรอบนึงแต่ถ้ามุมแก้วแก้วมองแบบนี้ค่ะ วันนี้ราคายังถือว่าย่อๆอยู่ วันนี้เห็นแดงๆอยู่นิดนึง แก้วมองแบบนี้ irpc เนี่ย อาจจะไม่ใช่ธุรกิจ ที่เน้นเรื่องของการเก็งกำไร ยกเว้นช่วงที่มีราคาวัตถุดิบของเขาขึ้นปูดป๊าดเหมือนช่วงที่ผ่านมา อัน แต่ถ้าเราซื้อวันนี้ลงทุนหุ้นแล้วกัน ถ้าเราลงทุนวันนี้อะค่ะ ถือวันนี้เพื่อที่จะเติบโตไปอีกปีหรือ 2 ปีข้างหน้า ตาม New S Curve ของเขา
อืม
แก้วว่าตัวเนี้ยใครถ้ามีเงินเย็นอยู่เนี่ยน่าสนใจ
อือฮึ
เพราะว่า New S Curve เนี่ย พอถึงเวลาณจุดหนึ่งอะ พอมันจุดติดอะมันเปรี้ยงปุ๊บมันไปเลยอะค่ะ ในหุ้นหลาย
อืม
ๆ ตัวเราก็เห็นแบบนี้เหมือนบิตคอยน์ใช่ไหมคุณเจคุณเกียรติพอมันไปปุ๊บ
ครับ
มันดีดขึ้นเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ใช่
เลยมองว่า
ก็ขายหมูกันไปครับ
ครับ
ครับ
<laughs>
ครับ นี่ผมจะบอกนิดนึงนะเมื่อเช้าที่
ถ้าคนมีหมูก็ขาย ครับ
ครับคือเรื่องที่ผมพูดถึงเรื่องหมูใช่ไหมเออก็อาจจะคืออยากให้ติดตามกันว่าจริงๆแล้วเรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยคือเรื่องอะไร
อะฮะ
ใช่ไหมครับ
อา
คุณแก้วพูดถึงตรงนี้เนี่ย เหมือน tie-in เข้าเรื่องผมเป๊ะเลยอ่ะเหมือนรู้เลยอ่ะ
อ๋อ
ใกล้แล้วค่ะ
นี่บอกท่านผู้ชมก่อนนะครับคุณเกียรติคุณแก้วนี่ไม่รู้นะว่าผมจะพูดเรื่องอะไรวันนี้ผมก็พูดแซวเล่นๆบอกคุณเกียรติว่าเดี๋ยววันนี้จะพูดเรื่องหมูดีกว่าอะไรเงี้ย
ใกล้แล้ว ใช่ อะฮะๆๆอะฮะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณแก้ว tie-in ให้แล้วเดี๋ยวมาดูกันเรื่องอะไรครับ
อา
อ้าวจริงเหรอ
อา อา
tie-in แบบเป๊ะเลยอ่ะ
ไปๆเป๊ะเลยอา
โอเค
โอเค
อะไรค่ะคือสิ่งที่ก็มองว่าถ้าสมมติว่าเป็นนักในมุมมองนักลงทุนนะถ้าจะถือวันนี้เพื่อที่จะรอเขาโตไปกับธุรกิจใช่ไหมที่ว่าโตไปกับธุรกิจเขาอะค่ะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าภาพรวมแล้วเขามีความแข็งแกร่งนะคะ
ครับ อือฮึ อืม
เนี่ยแหละเป้าหมายในปี 2568 เขามองเอาไว้ว่า รายได้ก่อนหักภาษีเนี่ยจะมาจากธุรกิจใหม่ประมาณ 25% และพอถึงปี
ครับ
2573 เนี่ยรายได้นะก่อนหักภาษีดอกเบี้ยของเขาอะค่ะจะเพิ่มเป็น
อือฮึ
50% ก็
อืม
นั่งจิ้มไปปีนี้ 64 65 66 67 68
9 ปีครับ
ใช่ อีก4ปีก็จะเริ่มเห็นอะไรชัดเจนขึ้น พอถึง9ปีก็
ครับ
50% นี่เรียกว่าสวยหรูมากเลยนะ มันเหมือนจะนานนะคะว่า9ปีแต่เอาจริงๆอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะแป๊บเดียวก็5ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็เลยมองว่าโดยส่วนตัวแล้วอ่ะหาจังหวะดีๆ
ใช่
ถ้าถือยาวตัวนี้น่าสนใจ แต่ว่าถ้าใครจะเก็งกำไรหรือใครอยากรู้เรื่องกราฟเนี่ย
อือฮึ
อันนี้โยนให้คุณเจแล้วค่ะ
งบการเงินเขาแบบคร่าวๆอ่านแบบง่ายๆได้ไหมครับ
ครับ
ดูง่ายๆนิดนึงนะฮะดูง่ายๆที่คุณแก้พูดถึงจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ
ได้
ผมขอเปิดไอ้
ง่ายๆเปิด
ปากกานิดนึงนะฮะ เนี่ยเห็นนะฮะเราจะเห็นว่า
โอ้
ตัว irpc นะครับเนี่ยที่คุณแก้พูดถึงก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีการขาดทุน
ใช่
เห็นไหมฮะ ขาดทุน 1,100 ล้านนะครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ อีกปีหนึ่งก็คือปีเท่าไหร่อ่ะ63
ปี63
นะครับใช่63นี่ขาดทุนหนักเลย นะครับ
ใช่
6,000 ล้านนะครับ
ครับ
แต่ว่านี่แค่แบบว่าไตรมาส3ไตรมาส 2ไตรมาส2ขอโทษครับไตรมาส 2เนี่ย
ใช่ เรายังไม่ประกาศผลด้วยออกมาเลย
ใช่ไตรมาส3ยังไม่ประกาศก็นี่แค่ไปไตรมาส2เนี่ยก็ปาเข้าไปกำไรหมื่นล้านแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
อืม
อันนี้คือจุดแรกที่เราดูนะครับว่าธุรกิจเนี่ยมีการพลิกเห็นไหมครับพลิกจากขาดทุนอันนี้เข้ากำไรเนาะแล้วก็มาขาดทุนขาดทุนหนัก
อืม
นะครับแล้วก็กลับมากำไร
อืม
นะครับ
อืม
เรามาดูอีกตรงหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ จุดสังเกตก็คือว่าเห็นไหมครับว่าหนี้สิน นะฮะในหนี้สินเนี่ยเขาคงแถวๆประมาณสัก 96,000 ล้านเนี่ย 95,000 94,000 97,000 ใช่ไหม ปีนี้นี่120,000 ผมไม่แน่ใจว่ามีการไปกู้อะไร
อืม 120,000
ไปลงทุนอะไร
หรือเปล่านะ
มีการลงทุนเยอะค่ะเขาลงทุนขึ้นเยอะก็พวกนั่นแหละค่ะพวกตัว
นะครับ
New S Curve ของเขาอะค่ะ
อืม
นะครับก็คือทำให้ตอนนี้เขามีหนี้ที่ค่อนข้างสูงขึ้น
อืม ครับ
นะครับสูงขึ้นนะครับแต่วิธีการดูอย่างเงี้ยก็คือว่าโอเคตามหลักของ
ใช่
VI เนาะนะครับก็คือเหมือนกับว่าเขาจะให้หนี้เนี่ยไม่ควรเกิน 50% ของสินทรัพย์รวม
อืม
นะครับที่สินทรัพย์รวมมี180,000นะครับมี
ค่ะ
180,000นะครับแต่หนี้ตอนนี้เขา100,000โอเคมันก็เกินครึ่งแหละเนี่ยที่ผ่านมามันไม่เกินครึ่งนะ โอเคมันสูสีอยู่แต่ตอนนี้เกินครึ่งไม่นิดนึงแต่ก็ยังถือว่าโอเคหนี้ถือว่าที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้สูงมาก
อือฮึ
นะครับ มาดูอีกตรงหนึ่งก็คือ ROA นะครับ Return on Asset นะครับก็คือว่า Return จากส่วนของ
ทรัพย์สิน
สินทรัพย์นะครับส่วนของสินทรัพย์
ครับสินทรัพย์อืม
ใช่สินทรัพย์นะฮะก็คือมันก็กลับมาเป็นเกือบ 10% เนาะนะครับเกณฑ์การดูแบบง่ายๆก็คือว่าโอเคให้
อืม
10% ขึ้นไป 10% up
อืม
นะครับก็ถือว่าโอเคถือว่าดีส่วน
ครับ
Return on Equity ก็โอเคนะครับตอนนี้ 16% นะครับก็ผู้ถือหุ้นก็โอเคอะ
อืม
Return จากส่วนของผู้ถือหุ้นถูกไหมก็ถือว่าเฮ้ย
หุ้นครับ ครับ
ถือว่าดีใช่ไหมครับ เราลองมาดูตรง ราคาตอนนี้เท่าไหร่นะ4บาท
วันนี้4บาท12ค่ะปิด
4บาท12ใช่ไหมครับ4บาท12 เนาะนะครับเราลองดูที่
ใช่
มูลค่าหุ้นทางบัญชี ใช่ไหม
PE
มูลค่าหุ้นทางบัญชีก็คือเหมือนกับว่า ถ้าบริษัทเนี้ยเลิกใช่ไหมครับ
อือฮึ
เลิกกิจการ แล้วก็ขายทิ้งทุกสิ่งอย่างเนี่ย จะเอาเงินมาแบ่งคืนให้กับผู้ถือหุ้นได้เท่าไหร่
ครับ
ถูกไหมก็คือแปลว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีเนาะใช่ไหมครับก็แปลว่ามันคือ4บาท14มันก็เท่ากันเป๊ะเลยตอนนี้ใช่ไหมก็คือราคาเท่ากันนะครับคือว่าถ้าซื้อก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้ขาดทุนไม่ได้กำไรอ่ะก็คือ
อืม
อือฮึๆ
อืม
เจ้าเจ้า
อืม อืมเจ๊า
เจ้า
ๆ ครับ
เจ้าเจ้านะครับเราลองมาดูอัตราปันผลนะครับนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้าง ถามว่าสม่ำเสมอไหมก็ เกือบสม่ำเสมอนะครับแต่ก็ไม่ได้มากก็คือโอเค 3% 5% นี่ปีที่ขาดทุนก็ยังปันผลอุตส่าห์ปันผลนะเห็นไหม2 ปีเนี่ย
อืม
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 ยังอุตส่าห์ปันผลมาให้ นะครับ
อืม
ก็ PE เป็นยังไงบ้าง PE เนี่ยคือเหมือนกับว่าคิดง่ายๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่า16ปีคืนทุนในปี60เนี่ย แต่มาตอนนี้เนี่ยก็คือเขาเหมือนกับว่าโอเคลงทุนไป
อืม หก เจ็ดปีอืม
6ปีกว่าคืนทุน ไอ้2นี้ไม่นับเพราะว่าขาดทุนใช่ไหมครับ
ขาดทุนครับ
ใช่
ขาดทุนมันก็จะไม่มีมันจะไม่มี PE ขึ้นมาให้ PE ถือว่าไม่สูงนะ PE 6 นี่
ไม่สูงเนี่ย
เท่าไรนะครับ 6 เหรอ?
6.41ค่ะใช่
ใช่ถือว่าไม่สูง
ใช้ได้เลยนะ อืม
ใช่ถือว่าไม่สูง
แล้วนี่ไงถือเอาไว้อีก7 ปีก็นั่นแหละค่ะ New S Curve เขา 50% ฟรี
คืนทุนพอดี พอดีนะ
อือ
คือฟังคุณแก้วเราลองดูไอ้ตัว
ใช่
งบการเงินเขาประกอบเนี่ยก็ถือว่าบริษัทนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่าถามว่าดีไหมมันก็ดีในลักษณะของคนที่จะถือยาวแบบ อย่าไปคาดหวัง ไอ้เรื่องของ capital gain อะนึกออกไหมครับ
อือฮึ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ถ้าได้คือเป็นกำไรของเรา แต่ว่าถ้าโอเคเราถือเอาปันผลเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณนี้ ก็ถือว่าขาดทุนยังปันผลให้อย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคในมุมนั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ
คุณเจลองดูข้างบนสุดอะตัวสินทรัพย์อะมันเพิ่มขึ้นด้วยนะ
เดี๋ยว ครับ อันนี้เหรอครับ
ใช่
สินทรัพย์รวมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
มันก็เพิ่มขึ้น
คือที่ผมมองใช่มันอาจจะเป็นมันเป็นส่วนที่รวมกับหนี้สินด้วยหรือเปล่า เนี่ยมันบวกจากหนี้สินขึ้นมาเห็นไหมครับคือหนี้สินมันเพิ่ม
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับก็เลยสินทรัพย์รวมก็เลยเพิ่มด้วยก็คือมันไปรวมถูกเอาไปรวมกับสินทรัพย์
อืม
ตัวหนี้สินนะครับ คิดว่านะอ๋อแต่ตัวส่วนของผู้ถือหุ้น ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยโอเค
ใช่ไงมันเพิ่มขึ้นค่ะ
ใช่
แปลว่าสินทรัพย์เขาก็มีการเพิ่มขึ้นด้วยแหละเพราะส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น
อะฮะ ใช่ๆๆ
อืม
อืม
ใช่ๆๆๆก็น่าสนใจน่าสนใจครับตัวนี้ก็เดี๋ยวลองมาดูกราฟกันแต่ว่าก่อนจะไปที่กราฟเราลองไปที่ Trading Tip ของวันนี้ก่อนดีไหมครับ
ใช่เดี๋ยวคุณเจไหนๆเข้าหน้านี้แล้วขอเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงถ้าเกิดว่าอีกอันนึงที่ก็ชอบดูนะถ้าเกิดก็จะถือหุ้นสักประมาณ2-3
นะฮะ ครับ อืม
ปีขึ้นเนี่ยก็ชอบไปดูกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ ครับ
อ่าก็จะชอบมาก
อืม
อ่าปตทเลยใช่ไหม
เลย และอันเนี้ย ใช่อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือปตทซึ่งไม่แปลกใจอยู่แล้วเพราะว่า irpc เนี่ยเขาก็ถ้าพูดกันง่ายเขาก็เป็นบริษัทลูกบริษัทแม่อยู่กับปตทจะทำงานด้วย
อืม
อือฮึ
กันมายาวนานนะคะแต่ว่าอย่างอันดับ2ขึ้นมาไทย
ครับ
NVDR เนี่ยแหละมาด้วยเนาะแล้วเห็นมีสำนักงานประกันสังคมด้วยค่ะ
อือฮึอือ อืม ครับ
อืมอืม
อืมโอเค ก็คือเป็นเรื่องของรัฐที่เข้ามามีส่วนในการถือนะครับแล้วก็ต่างชาติก็ยังมีถืออยู่นะครับ
เนาะ ใช่ ไม่รู้ค่ะ
บ้าง ใช่ไหมครับอืมยังมีต่างชาติถืออยู่บ้าง อันนี้ก็เป็นบุคคลเนาะ
ใช่
นะครับก็คือปตทเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ซึ่งก็มองว่า
45% เลยนะครับ
ถ้าเรามองแบบเนี้ยถ้าเราจะถือยาว 2-3 ปีก็จะชอบดูหน้านี้ด้วยมันช่วยบอกเรานิดนึงว่าไอ้ที่เราอ่านมาในทิศทางเราถูกไหมมันช่วย confirm ได้ค่ะ
อือฮึ ใช่ไหมครับ อือฮึ
ยิ่งถ้าหุ้นตัวไหนเปิดมาแล้วแบบสถาบัน10อันดับแรกเลยเนี่ยโอ้โห
ครับครับ
อันนี้แหละค่อนข้างจะมั่นใจในการถือยาวๆได้สบายๆ
อืม
อาใช่ๆมีความเป็น
ครับ
มีส่วนเพราะว่าอย่างสมมุติตอนที่ตลาดหุ้นมัน return กลับมาเราสังเกตสมัยก่อนนะครับอย่าง KBank เนี่ยเป็นตัวแรกๆเลย